นี่คือภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่ร้ายแรงกว่าฟุกุชิมะ อันตรายกว่าระเบิดฮิโรชิมา แต่โลกกลับทำเป็นลืมมันไป ในปี 1957 ท่ามกลางพื้นที่ปิดตายในรัสเซียที่ชื่อว่าเชลยาบิงส์ 40 อยู่ดีๆ ก็มีเสียงดังเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ ดังก้องออกมาจากใต้ดิน แต่แปลกไหม ไม่มีข่าว ไม่มีรายงาน ไม่มีการอพยพ มันคือความเงียบที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า Kyshtym Disaster อุบัติเหตุนิวเคลียร์อันดับ 3 ที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ถังเก็บกากนิวเคลียร์ใต้ดินในโรงงานมายักเกิดความร้อนสะสมจนระเบิดเสียงดังเทียบ TNT 100 ตัน รังสีแผ่กระจายครอบคลุมพื้นที่ 20,000 ตารางกิโลเมตร แต่โซเวียตกลับไม่แจ้งเตือนใครเลย ประชาชนกว่า 200,000 คนอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น พวกเขาเริ่มล้มป่วยจากอาการแปลกๆ อาเจียนเป็นเลือด ผิวลอก มะเร็งกระดูก โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร เรื่องนี้เพิ่งถูกเปิดเผยต่อชาวโลกในปี 1976 ช้ากว่าเหตุการณ์จริงถึง 19 ปี นักข่าวสายวิทยาศาสตร์ของ CIA เป็นคนแรกที่ตีแผ่เรื่องนี้ รัฐบาลโซเวียตพยายามลบเมืองออกจากแผนที่ และสร้างเขตอนุรักษ์ลับชื่อว่า East Ural Reserve เพื่อเก็บศพกับกัมมันตภาพรังสีไว้ใต้พรม